สวัสดีครับผมจักรีมาแล้วนะครับผม นี่ วันนี้ก็อยู่ที่ร้านเด่น5มอเตอร์กรุ๊ปอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายอีกแล้วนะทุกคน วันนี้จักรีก็มาพร้อมกับพายุฝนอีกแล้ว นี่
ว้าว
กำลังมืดมาเลยนะครับ ช่วงนี้เชียงรายฝนตกทุกวันนะทุกคน โควิดก็เพิ่มขึ้นทุกวัน ตอนนี้สถานการณ์หน้าร้านก็เริ่มเงียบอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จักรีก็จะมีสาระดีๆมาฝากทุกคนอีกแล้วนะครับผมก็ เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับลูกค้ารายใหม่นะครับ ที่ต้องการออกรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ไว้ใช้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเผื่อใช้ในการตัดสินใจ แล้วก็สำหรับคนที่เคยออกรถแล้ว คุณเคยเจอปัญหานี้หรือไม่ แบบว่า เราเสนอ วางเงินดาวน์อยู่ที่ 10,000ใช่ไหมครับ พอวางเงินดาวน์ไป 10,000แล้ว ธนาคารเขาทำสัญญาแล้ว แต่ผลออกมาบอกว่าไม่ผ่าน แต่เขาก็จะมีแบบ ข้อเสนอพิเศษมา ถ้าคุณเพิ่มเงินดาวน์มาอีก 5,000ก็เท่ากับคุณดาวน์อยู่ที่ 15,000คุณก็จะผ่านทันที เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ แล้วทำไมเขาถึงขอเพิ่มวงเงินคุณที่จริงอ่ะบางครั้งก็วางเงินดาวน์ 10,000ก็อาจจะผ่านได้ นะครับ เดี๋ยวก็คลิปนี้จักรีก็จะมาอธิบายนะครับทำไมเขาถึงต้องขอเพิ่มเงินดาวน์จากคุณนะครับ คุณถึงจะสามารถกู้ผ่านกับของสินเชื่อธนาคารได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ
Okay, everybody, this is DJ and Remixer for Community Music Recorder
ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจักรี Channel นะครับผม ก็มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ว่าทำไมทางธนาคารเขาถึง ขอเพิ่มจำนวนเงินดาวน์ของคุณลูกค้านะครับทั้งที่จริงแล้วคุณอาจจะออกจำนวนเงินดาวน์ที่คุณได้ตั้งไว้แล้วก็สามารถผ่านได้นะครับ อย่างเช่นลูกค้าที่ออกรถผ่านกับของจักรีนะครับจักรีก็ส่งเรื่องผ่านธนาคาร แต่จักรีก็จะเน้นย้ำกับลูกค้าไว้เลยนะครับว่า ถ้าสมมุติตอนนี้นะครับ ลูกค้ามีเงินจำนวนอยู่ทั้งหมดเลยตอนนี้ เราจะวางดาวอยู่ที่ 20,000 บาทนะครับ ซึ่งราคารถที่เราจะขอกู้อยู่ที่ประมาณ 80,000 บาทใช่ไหมครับ ซึ่งที่จริงเราวางไว้ประมาณ เริ่มต้นที่ 8,000 บาท มันก็สามารถออกรถได้แล้วนะทุกคน แต่ตรงนี้ถ้าลูกค้ามีงบอยู่ 20,000 แล้วก็ เรากะจะแจ้งเขาบอกว่าเราขอวางไว้ 20,000 เลย อันนี้ผมไม่แนะนำให้แจ้งไว้ทั้งหมดนะครับ อย่างน้อยให้เราแจ้งไปสักครึ่งหนึ่งก่อน แบบว่าเราขอ วางดาวอยู่ที่ 10,000นะครับ ส่งเรื่องไปขอจัดอยู่ที่ 10,000เพราะอะไรก็คือถ้าสมมุติว่าที่เจอมากันเยอะก็คืออย่างลูกค้า มีจำนวนเงินทั้งหมดเลยอยู่ที่ 10,000ใช่ไหมครับ แล้วก็แจ้งเขาไปเลยว่าขอดาวไว้ 10,000แล้วก็ทีนี้ผลอนุมัติออกมาก็คือคุณกู้ 10,000ดาว 10,000ไม่พอ ต้องเพิ่มเงินดาวมาเป็น 13,000บ้าง 15,000บ้างนะครับ ถึงจะผ่าน แล้วก็ถ้าคุณอยากได้รถอยู่แล้ว แล้วก็ คุณต้องไปหาเงินเพิ่มอีก 5,000อย่างเงี้ย คุณ คือในใจเราคืออยากได้รถอยู่แล้วนะครับ เราก็ต้องพยายามหาเงินเพิ่มอีก 5,000ซึ่งจะต้องไปหาหยิบยืมจากเพื่อนบ้าง ครอบครัวบ้างนะครับ มันก็จะ ส่งผลเดือดร้อนให้ตัวเราด้วยนะครับ ซึ่งจะออกรถทันทีก็เป็นภาระแล้วอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเงินเรายังไม่พออย่างเงี้ยครับ ก็คือวิธีนี้ครับ ปัญหานี้มันจะหมดไป ก็ใช้วิธีของจักรีเลยที่จักรีแนะนำลูกค้าทุกคนเลย เช่นคุณมี 20,000ให้เราแจ้งกับธนาคารไปก่อนเลยว่าเราขอดาวไว้ที่ 10,000เผื่อว่าเดี๋ยวเขาจะใช้กลยุทธ์ เราวางไป 10,000แล้วเขาไม่พอเขาอาจจะขอมาเป็น 15,000ได้ไหมพี่อย่างเงี้ย แล้วก็เรามีอยู่ 20,000อยู่แล้วนะครับ อยู่กับตัวอยู่แล้ว 20,000ซึ่งเราเขาขอเพิ่มมาอีก 5,000เท่ากับ 15,000นะฮะเราก็ยังมีเหลือนะครับ เหลืออีกตั้ง 5,000นะครับ นะแล้วก็ถ้าเขาขอเพิ่มมาขอดาว 15,000โอเค ถ้า 15,000ผมได้รถเลยใช่ไหมครับอย่างเงี้ยครับ ธนาคารเขาแจ้งว่าโอเค ได้รถชัวร์แน่นอน เพราะตอนนี้ผลอนุมัติออกมาแล้ว แต่คุณต้องวางดาวอยู่ที่ 15,000ณตอนนั้นก็คือเราทราบผลแล้วว่ามันอนุมัติแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถแจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้เลยบอกว่า งั้นผมขอเพิ่มเป็นดาว 20,000เลย นะครับ ซึ่งตรงนี้ธนาคารไม่สามารถปฏิเสธเราได้แล้วนะครับ ซึ่งเรามีงบเยอะกว่านะครับ ยังดีกว่าถ้าเราแบบว่าเราแจ้งไปก่อน 20,000เกิดถ้าเรา แจ้งไปเลยจะวางไว้ 20,000เขาอาจจะใช้วิธีสัก 23,000 25,000ไหม ถ้า 25,000ที่ผ่านเลย ถ้า 20,000มันอาจจะไม่ผ่านนะอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องไปหาเงินเพิ่มมาอีกนะครับ ก็ใช้วิธีของจักรีเลยนะครับ ก็คืออย่าแจ้งจำนวนเงินดาวทั้งหมดที่เรามีอยู่ณตอนนี้นะครับ ให้ save ไว้ก่อนนะฮะ ให้กักไว้สัก 50% นะครับทำไมเขาถึงขอเพิ่มณที่นี้จะเจอปัญหาตรงที่ลูกค้าหนึ่ง เป็นลูกค้าที่แบบรายได้ไม่มั่นคงนะครับ ต่อเดือนมันได้ไม่มั่นคงบ้างนะครับ ทางธนาคารเขาไปเช็คเครดิตลูกค้าแล้วนะครับ รายได้มันไม่มั่นคงเขาขอดูที่ statement นะครับ ถ้ารายได้เราไม่มั่นคงแล้ว เขาก็จะใช้วิธีแบบขอเงินดาวน์ลูกค้าเพิ่มมาเรื่อยๆ เพื่อจะให้ยอดจัดของลูกค้าลดน้อยลงนะครับ เพื่อจะให้ภาระหนี้สินของลูกค้าเหลือน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงสูงนะครับ แต่ถ้าลูกค้าที่มีแบบ รายได้เยอะอยู่แล้วนะครับ เป็นคนค่อนข้างมีเครดิตตรงนี้ครับเขาไม่มีปัญหานี้แน่นอนนะฮะคือคุณจะได้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ คือจะฟรีดาวน์เลยก็ได้ อันนี้ไม่มีปัญหาแน่นอน แต่ปัญหานี้จะเกิดกับ บุคคลที่ เครดิตไม่ค่อยโอเคนะครับ ก็คือขึ้นขึ้นลงลงไม่ได้ต่อเนื่องนะครับ หลังๆมาจักรีก็ได้แนะนำลูกค้าทุกเคสเลยนะฮะ แนะนำลูกค้าไปหมดเลยนะครับ ซึ่งลูกค้าก็ มันก็เป็นจริงที่จักรีแนะนำเขาไปจริงๆถ้าเรา บอกไป 50% เขาก็จะขอเพิ่มมาอย่างเงี้ยโอเคอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งสามารถนำไปใช้ได้นะครับผมใช้ได้จริงนะครับเพราะปัญหานี้เกิดขึ้นเกือบทุกคันเลยนะครับผม โอเคนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆท่านนะครับที่กำลังที่คิดที่จะออกรถคันแรกนะครับผม โอเคชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องจักรีด้วยนะครับขอบคุณมากครับ